เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาขุนพลนักเตะทีมบางกอกกล๊าส FC ได้เดินทางไปฝึกซ้อมที่สนามฝึกซ้อมภายในสถาบันการพละศึกษา วิทยาเขตชลบุรี เพื่อฝึกซ้อมแท็กติกครั้งสุดท้าย ก่อนลงสนามพบกับทีมชลบุรี FC ในวันพรุ่งนี้ ซึ่งมีริคาร์โด้ โรดริเกซ เฮดโค้ชของทีม บีจี คอยติวเข้มอย่างใกล้ชิด โดยการฝึกซ้อมวันนี้ใช้เวลาทั้งสิ้น 1 ชั่วโมงเต็ม ภายหลังจากการฝึกซ้อมเฮดโค้ชของทีม บีจี ได้กล่าวถึงความพร้อมและเป้าหมายของทีม บีจี ว่าเกมนี้ บีจี มีเป้าหมายอย่างเดียวคือการเก็บ 3 คะแนนให้ได้ และตอนนี้ตนเองรู้สึกพอใจกับบรรยากาศภายในทีมไม่ว่าจะเป็นเรื่องสปิริตและความสามัคคีในทีม สำหรับการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก 2015 ระหว่างทีมชลบุรี FC พบบางกอกกล๊าส FC จะแข่งขันกันในวันเสาร์ที่ 12 กันยายน 2558 ที่สนามชลบุรีสเตเดียมเริ่มแข่งขันในเวลา 19 นาฬิกาโดยจะถ่ายทอดสดทางช่อง True4U และช่อง True Sport HD3
The same that all the days. The same that all the days. For me, it's the same 3 points of tomorrow, that the same 3 points against a team that is in another position on the table. Now we are thinking about that what happened if we have 3 points more against TOT or against another kind of games. And then for me, all the matches are important. Okay, tomorrow maybe we are in a good position on the table, the good things. But the most important for say to the players is that we have to try to focus in do a good performance, focus to do a good job, and the score has to be a consequence of do a good job. Now I think that we are in a, again, in good moment because we have some weeks for recovery players from injuries. We have also injuries players, but the team need to train because we was two months without training a lot. And now the feeling that I feel is good. The team now is more united, is more thinking as a team more than individually, and this kind of thing is I like. And then I feel that we are in the good way. Okay, we know that tomorrow is a game that will be important in the position of the table. But I think for me the most important is that if we continue by this way and we continue by this path, I think that we will finish very well the season.
ก็สำหรับเกมพรุ่งนี้ก็คิดว่าเหมือนกันทุกทีมทุกๆเกมนะครับที่เจอทุกทีมในตำแหน่งอื่น ว่าเราก็ต้องคว้า 3 แต้มให้ได้ถือเป็น 3 แต้มที่สำคัญนะครับ เพราะก็คิดตลอดว่าถ้าเกิดสมมุติว่าในเกมที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเกิดเราคว้า 3 แต้มได้อย่างเช่นเกม TOT หรือว่าเกมที่เราทำแต้มหลุดมือเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ว่าก็คิดว่าที่บอกกับผู้เล่นทุกคนเนี่ยก็คือว่าตอนนี้รู้สึกพอใจกับบรรยากาศภายในทีม เรื่องสปิริตเรื่องความสามัคคี แล้วก็ทั้งในฐานะทั้งทีมหรือว่าในตัวรายบุคคลนะครับที่ทุกคนเนี่ยอยากจะให้ผู้เล่นอยากให้ทีมดีขึ้นเรื่อยๆ ก็คิดว่าเรื่องผลบอกกับผู้เล่นว่าผลการแข่งไม่สำคัญมันอยู่ที่ฟอร์มการเล่นหรือว่าผลงานของทุกคนคือทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆ ในทุกๆวัน แล้วก็พยายาม รู้สึกว่าเรามีเวลาเตรียมตัวมากขึ้นนะครับในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเพราะว่าก่อนหน้านี้นะ2เดือนเราไม่ได้มีเวลาเตรียมตัวหรือว่าเวลาซ้อมเลย ก็ดีครับที่ได้มีเวลาแบบพักฟื้นหรือว่ารักษาผู้เล่นที่บาดเจ็บ และคิดว่าถ้าเกิดเราสามารถยังอยู่บนเส้นทางนี้ แล้วก็เรายังรักษาวินัยแล้วก็สปิริตอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แล้วฟอร์มการเล่น คิดว่าตอนจบฤดูกาลเราจะทำได้ดีครับ
Yeah, I hope that a lot of people coming from Bangkok, because we feel they support. We want to feel that they will be very proud about the team when we finish the game, in relation with the force, in relation with the aggressivity, with the style of play of the players, and we hope offer to them the 3 points and continue do a good season, continue looking for the goals that we want. And for that we need the support of them, because we feel very, very much the support of them when we play well, and also we want to offer to them the 3 points of tomorrow.
ก็อยากจะให้แฟนๆทุกคนก็ตามเชียร์แล้วก็สนับสนุนกับทีมนะครับ ก็หวังว่าเกมพรุ่งนี้ แฟนๆทุกคนก็จะได้เห็นถึงความทุ่มเท ความดุดันหรือว่า ความเต็มที่ของผู้เล่นทุกคนนะครับ ที่จะ ตอบแทนให้กับแฟนๆทุกคน ก็โดยเฉพาะเกมเยือนเนี่ยถือว่าแรงเชียร์ของแฟนๆทุกคนถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วเราก็หวังว่าเราจะเอา3แต้มและผลงานที่ดีให้กับทุกคนครับ